อ่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง พี่อ๋อรัชนีอีกแล้ววันนี้ จะมาไหว้ขอโชคขอเลขให้กับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะให้เราเป็นเขาเรียกอะไรไหว้แทนให้เนาะอยู่อยู่ไกล ก็เลยให้เรามาทำการไหว้ให้ก็จะมี เบียร์หนึ่งขวดแล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงประมาณนั้น อ่ะเราก็ทำให้ได้ค่ะ อืม รินเบียร์ให้ตาเซตาจันยายมีแล้วก็ถวายน้ำแดง น้ำแดง ดอกไม้ถวายดอกไม้ จุดธูปอ่ามีมีธูปตัวเลขไหมแก
มีมีมี
อ่าพี่คิงอ่ะเดี๋ยวเราจะจุดธูปตัวเลขให้เผื่อ จะ มีคนได้ เลขไปกับเราเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่อ๋อกำลังไหว้ให้นะคะ อ่ะเบียร์ที่เราถวายขอ ขอเลขให้ เอฟ ซี ฟู่ออกมาเป็นฟองเลยค่ะ ฟู่ออกมาเป็นฟองเลย อ่ะมา ขอ แล้วก็จุดธูปตัวเลข ให้กับ เอฟ ซี ที่ให้เรามาไหว้ขอเลขขอโชคให้ ปักตรงนู้นละ ขอให้ป้าถูกหวยนะคะคุณป้า เอ่ยชื่อได้ไหม คุณป้าดาวันเนาะ อ่ะเราก็ทำให้ตามที่ป้าปรารถนาแล้วเดี๋ยวอ๋อจะไหว้บอก ตาเซตาจันยายมีอีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ป้าราวันนะครับถ้า ยังไงก็ให้ตาเซตาจันยายมีไปเข้าฝัน ที่ราวันนะครับขอให้ถูกหวยในรางวัลนี้รางวัลใหญ่ด้วยเด้อ
ขอหวยติ
ขอให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ให้ให้ไหว้ให้
เอฟ ซี ให้ไหว้ขอหวยให้
จ้ะ เอฟ ซี บอกว่าขอให้ถูกหวยไหว้ให้หน่อย
ไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันคุณป้าเด้อครับ
นี่อ่ะ พี่โอ๊คเขาจะมาทำประวัติใช่ไหมเด็กนักเรียนเขามาทำประวัติ
อืม
เลขออกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขกันนะคะ โอ้ไหมเร็วมากไหมเร็วมาก อ่ะมาลุ้นตัวเลขกับ กับพวกเราแล้วก็กับคุณป้านะคะ
นี่บอก
เขามาทำประวัติ ตัวใด
ตุอายตาติงมาลูสลา โฮ
ดูค่ะเบียร์ฟูใหญ่เลยอะ ฟูเป็นฟองใหญ่เลย สงสัยตาดูดแล้วมั้งเนาะ ตาเซตาจันดูดเบียร์แล้ว
ว่าจะไม่ทำนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันต่อค่ะ น่าจะเป็นเลขสองหรือเปล่าเลขตัวนี้ น่าจะสองน่าจะสอง
จ้า อันนี้ไม่ได้ไข่ไก่เลยในบ้าน
เรามาดูเลขธูปกันต่อค่ะที่จุดไว้เมื่อกี้นี้เอ้าทำไมล่มเอ้าล่มแถมไม่ใหม่อีก เอ้าทำไมล่มอ่ะ ล่มเสย ธูปไหม้ธูป ธูปเปียก โอ้ย ใหม่คือเลขเดียวไปจุดใหม่กันเด้อ เอ๊ะทำไมใหม่อยู่เลข อ่ะเดี๋ยวจุดใหม่กันเด้อเมื่อกี้นี้เขาไหม้ไม่หมดจ้ะ เอ๊ะทำไมถึงไหม้ไม่หมดเนาะดูละ อ้าว ลมก็แรง อ่ะติดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้นี้ ขึ้นแค่เลขเดียวโอ้มาละมาละ อ่ะตัวที่สองน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะจ๊ะ ตัวแรกหักไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเราลุ้นตัวที่สามกันค่ะ อ่ะ มาครบแล้วค่ะเลขธูปที่พี่อ๋อจุดให้ เอฟ ซี ครั้งแรกที่มาที่นี่วิ ควร อ่ะ สองเจ็ดหนึ่งเนาะเลขสองมันหักไปแล้วสองเจ็ดหนึ่งนะจ๊ะ เลขธูปครั้งแรกที่จุดให้ เอฟ ซี ขอโชคให้กับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวรัชนีจะทำบุญสมทบทุนเพื่อที่จะเอาไว้ ทำอะไรเกี่ยวกับบริเวณนี้สักหน่อยก่อนนะคะนี่ค่ะสมทบทุนได้ที่ไห ไหไหเดี๋ยวเราให้ ให้กลุ่มนี้ออกก่อนเดี๋ยวเราจะ จะไปสมทบทุนสร้างเนาะ สาธุสมทบทุนสร้าง ให้กับ เอฟ ซี ขอให้ป้า ดาวันถูกรางวัลงวดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาเลข สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งสักหนึ่งใบ ว่าครั้งแรกที่จุดธูปเลยมาที่นี่จุดให้ เอฟ ซี ป้าดาวันคนแรกเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นเริ่มต้น
เสือหางกุดอ้วนแน่เนาะ เออ ตัวผู้ได้มาเนี่ยมันไม่มีหางดิ
มา
เสือเสือ
สองสองเจ็ดหนึ่งจักใบเลย
ฮะ
สองเจ็ดหนึ่งจักใบเลย
สองเจ็ดหนึ่งจักใบ
เดี๋ยวบอกว่ามี
โอ้ย
โอ้หนูก็หายากเนาะ
สองเจ็ดหนึ่งโอ้ยเนาะ เอาแปด อืม
จะถูกแต่เมื่อกี้ดิต้องเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
กูบอกว่าแปดหนึ่งเนี่ยอุ้ยเจ๊ก็บอกว่าแปดหนึ่งแล้วพอได้ขายเนี่ย
อ่ะ เนาะ เอาเป็นหนึ่งมีดิ
แปดหนึ่งหลายเต็มอยู่พูน
เอาขายไม่ออกเลยนี่เป็นหนึ่งทางวันนี้ออกเป็นหนึ่งเป็นเนาะอืม
อืม กระติงนั้นต้องขาย
จ้ะเดี๋ยวฉันหาก่อนไง
เจ็ด
กลับได้บ่ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินทุกแผงก่อนดีกว่า
คือบอกว่าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแทนกัน
มัน อ่ะสรุป เจ็ดหนึ่งหรือสองเจ็ดหนึ่งไม่มีค่ะหมดไปตั้งแต่วันก่อนที่ ป้าที่แกอยู่โคราชแล้วแกไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะแกจุดธูปได้เจ็ดหนึ่งนี่แหละแกเหมาหมดเลยเราก็เลยไม่ได้ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้า